My lord,
นายท่านข้าว่าข้ามี
I have secured the path
แผนดีๆ ที่จะทำให้เราสามารถชนะศึกครั้งนี้ได้นะครับ
advance. Now all of our forces
ตอนนี้พวกเราสามารถ ที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องฮู
can fight those defending Xuchang and defeat them all.
โต และจัดการศัตรูทุกคนได้ครับ
Oh, thanks, Lu Xun.
โอ้ขอบใจมาก Lu Xun มัน ช่างดีเสียจริงๆพวกเราพร้อมที่ทำตามเจ้า
That's really good. We're all counting on you.
It's nothing, really.
ไม่เป็นไรหรอกครับอันที่จริง ข้าแค่หวังว่าท่านจะไม่ลืมสัญญา
I only ask that you remember the boon.
ฮะ
Ah, the one about your family, right?
เจ้าหมายถึง ครอบครัวของเจ้าเหรอ
I haven't forgotten.
อ้อ ข้าไม่มีวัน ลืมหรอก
In fact, I think you've done a lot to redeem your family name today.
ที่จริง ข้าคิดว่ามีสิ่งที่เจ้าอยากจะแลกกับครอบครัวของเจ้า
They're just riding on your glory.
มากกว่านะเนี่ย พวกเขาเลยยิ่งใหญ่พร้อมกับเจ้าเลยล่ะ
Well, it's time we taught the enemy a lesson.
ดีละ ตอนนี้มันถึงเวลาที่เราจะสั่งสอนบทเรียนให้กับศัตรู
All right, let's go!
แล้วทุกคนตามข้ามา
My family will rise again.
ครอบครัวของข้ากำลังได้ ยืนหยัดขึ้นอีกครั้งไม่ว่าจะอะไรก็ตามข้า
Whatever it takes, I swear I will do it.
สาบานว่าข้าจะทำ มันให้จงได้ สวัสดีคนทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทสันโกคูกันอีกแล้วนะครับทุกคนนะในคลิปนี้แล้วก็อยู่กับ Dynasty Warrior ภาคที่6ครับผมมาเป็นการเปิดในเรื่องของ Lu Xun ของเรานั่นเองนะยังไม่เห็นว่ามีใครทำเราก็เลยทำเลยนะ Lu Xun นี่ก็คือพระนครฮูโตเราจะมาบุกโจมตีที่นี่ กัน
Our goal is to take Xuchang.
นะจริงๆมันมีวิธีจบด่านแล้วนะแต่ว่าไม่เอาดีกว่า
Press forward and wipe out the enemy.
เราเปิดประตูเข้าไปกับพวกซุนเซ็กดีกว่านะทุกคนนะ ก็ในฉาก cutscene ถ้าความหมายการแปลแปลกๆไปก็อย่าถือสาผมเพราะว่าผมก็ลอง แปลแล้วรอบนึง นะมันก็แบบแม่งๆแหละผมก็เลยพยายามทำให้มันแบบดูเข้าใจความหมายมากที่สุดละ <laughs> ในลกโซน อาวุธก็เป็นอาวุธขั้นสีเขียวเหมือนเดิมนะเพราะว่ามันบวกมันเวลาแบบ เกรดมันเพิ่มขึ้นแล้วระยะโจมตีมันเพิ่มจะทุบกูเหรอฮะ ย่ออุเจ้าหัวไม่ได้ อู้หูหูปืน เวนเดี๋ยวรอมันต่อบันไดให้เราก่อนเราก็ตีพวก ทหารหน้าโง่นี้ไปพลางๆแล้วกันนะรอมันเอาบันไดไปวางให้ แม่งไม่รู้ว่ามีตรงนี้ด้วยไม่ได้สังเกตนะพอเห็นฝั่งนู้นแม่งมี2อันก็เลย นะ นึกได้ว่าตรงนี้มันต้องมีอันนึงแน่เรียบร้อยครับนะลาดกูอีกเครื่องยิงหินโอ้รถพังประตูเราสร้างเสร็จพอดีเลยไปได้เวลาพุ่งชนแล้วไปเลย ขึ้นมาอันนี้เป็นม้าดำแล้วกัน เรียบร้อยครับผมมาประตูเปิดแล้วข้างหน้าก็มีแม่ทัพอยู่ประมาณ3ตัวด้วยกัน นะมาเลย มาให้หมดมาให้หมดมากันเยอะๆไอ้สัตว์ด่านแรกๆมันก็จะง่ายๆหน่อยเดี๋ยวด่านหลังๆแม่งนรกเลยบอกไว้ก่อน อะไรอะไรฮะมึงคิดจะตีกูเหรอหัวหน้ามึงตายแล้วไอ้โง่เอ้ยข้างหน้ามีอีก ไม่ใช่ข้างหน้านี่มันด้านหลังเราดีกว่า
Just knocking open the gate is not enough.
โทษโทษโทษพูดผิดลุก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 เล็ง ชุบชุบเรียบร้อยเป็นการปล่อยคลื่นไปข้างหน้า อ้าวว่าไงท่านซุนเซ็กท่านเจียวยี่ท่านซุนกวนมากันครบเลยนี่ครับผม slow ไม่ตายว่าถ้าช็อตเมื่อกี้ตายแม่งโคตรเท่เลยแม่งโคตร perfect เลย ฟันดัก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 ตาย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 มึงด้วยมึงด้วยตัวอุ้ยลอย ลงมาอุ้ยเกือบแล้วเกือบไปแล้วอ้าวท่านซุนเซ็ก จะไปทำมันลอยมันทำไมล่ะท่านเอ้ย เวลามันลอยแม่ง damage แทบจะไม่มีอยู่แล้ว นะขึ้นมากันเดี๋ยวเราไปสร้างรถพังประตูชั้นที่2เลย นะคือทำไมมึงไม่เอารถอันแรกอะให้มันขับเข้ามาชนประตูชั้นที่2วะมึงจะทำให้มันยุ่งยากทำไม เดี๋ยวเราขี่ม้าไปดูค่ายนู้นก่อนอ้าวค่ายนู้นโดนยึดแล้ว ขอไปฆ่าแม่ทัพมาก็ได้ ไหนๆก็มาแล้วเหลือแม่ทัพไว้ฆ่าด้วย ว่าไงจ้าแม่ทัพ อยู่ไหนวะนู่นนู่นนู่น โอ้โอ้โอ้ปล่อยหินปล่อยหิน อื้อฮือแม่งเลย จะเคาน์เตอร์สักหน่อยไม่ได้ อีเคาน์เตอร์กลับไป ฉวยอู้เกือบตายอย่าลาดกูอย่าลาดกูกูขอ โอ้กูโดนลาดจนได้ โอ้โหแม่งเลยทีอย่างนี้แบบไม่แรงนะ พอมันจะแรงแม่งก็แรงเหลือติ่งนึงแล้วก็โดนลาดไป อะไรวะ ตู้เปิดไม่รอช้าวิ่งไปเลยนะมึงดีใจไหมเหอะแม่ทัพไปหนึ่งมาเน่มาเน่มาเน่สแลชสแลชสแลชชาว โอ้ยแรงอยู่นะแรงอยู่นะแรงนะมันก็แรงแค่เฉพาะด่านแรกๆแหละด่านหลังแม่งไม่แรงแล้ว ท่าข้างพลิ้วนรกซุนเนี่ยท่าเขาดูพลิ้วมากเลย พลิ้วไหวดังสายน้ำ นะ เอ้ยกูเกือบโดนฟัน <laughs> นะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ้าวซุนยูใครว่าจำชื่อไม่ได้ตอนนี้ <laughs> จำไม่ได้สแลชไปก่อน ลุกมาลุกมาลุกมาฟันดักด้วยกูฟันดักด้วยกูฟันดักด้วยชั่ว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  ฟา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 ตายเลย <laughs> ติดน้ำแข็งไม่พอโดนฝัดด้วย นี่ กดสามเหลี่ยมค้างก็จะเป็นอีกท่านะทุกคนนะ ว่าไงทำอะไรกดธนูไฟเหรอฮะอุ้ยโดนแล้วหนึ่งโดนแล้วหนึ่งโดนแล้วหนึ่งถอยก่อน ในไม่ใช่หรอกผมกดผิดนะ ผมไม่ได้จงใจผมกดผิดเฉยไม่มีอะไรหรอก ต้านพลังกูชนะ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 ลงมาลงมาลงมาอยู่ไหน มึงอยู่ไหนนี่ไง จับบล็อกทำไม บอกโอ้โหโดนธนูอีก สเลอ้าวไม่ได้แม่งกิ้งบอกเฮ้ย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 ไม่ แม่งบัฟพลังโจมตีด้วยไม่เอานะ เราฟันศัตรูเกมนี้ไม่ค่อยโทษท่านครับนะแฟดก็ไม่ค่อยติดแต่มันตีเรานี่แม่งแฟดติดแทบทุกดอก เพราะมันแรงเวอร์ นะรู้สึกว่าด่านนี้เดี๋ยวแฮหัวเอียงกับแฮหัวตุ้นจะมาด้วยนะแต่ไม่รู้มันจะมาตอนไหนนะ ต้องทำยังไงถึงให้พวกเขาทั้งสองคนมากันเนาะ ปกติมันต้องโผล่มาแล้วดิ ช่างมันแล้วกันเดี๋ยว ทุกค่ายรอ มาเหอะมาหน่อยคลิปแม่งได้นานไม่ใช่จบไวไปเนี่ยกูแบบเดินไปนิดๆหน่อยๆจบด่านไม่ได้เนี่ย <laughs> นะ รีบมาเร็วเข้าสองพี่น้องตระกูลตุ้นเร็วๆ ไม่ใช่ตระกูลตุ้นตระกูลแฮหัวเร็วๆก็100ตัวแล้ว เปิดประตูอุ้ยสแลชมันพังประตูด้วยเพิ่งรู้ ว่าทำ damage กับประตูไม่ได้ ฟับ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  มีทหารมาช่วยเราตีประตูแล้วเพิ่งมา อย่าเปิดประตูค่ายมากันให้หมด slow อีกแล้วนะมึงทหารแค่นี้มันก็ slow เนอะ เอ้ย cutscene นี่ไงมาแล้ว เฮ้ยดูนั่น มาแล้วครับผมสองพี่น้องมาแล้ว
So,
เจ้าสิงเห็นที่อยู่ตรงหน้าเจ้าไหมมันช่างสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะน้องข้า ฮ่าฮ่าฮ่าข้าและท่านจะร่วมสู้ไปด้วยกันมันช่างเป็นเรื่องที่ง่ายเสียเกินที่เราจะชนะในครั้งนี้ มาแล้วผมสองพี่น้องแห่หัวมาแล้วพี่ตุ้นและพี่เอียนของเราได้มาเยือนใช้นี่แล้วมาเลยกูนี่สละค่ายเลยฝากด้วยท่านซุนเซ็กข้าขอไปสนุกก่อนละ นะ
You attacked the Imperial Advisor.
มาแล้วจ้า
I assume you are prepared for the consequences.
ตัวตึงแห่งวุยก๊กมาละนะเดี๋ยวเจอลกซุนนะ เดี๋ยวนี่ขอเก็บนี่ก่อนเอาเลือดแบบเต็มๆเลย นะอันตรายอันตรายเพราะมันเยอะ ไปเลยเลือดเต็มหลอด มาแล้วฝากด้วยทุกท่านข้าขออ้าวพี่ตุ้นมาก่อนเลยมาถลาลึกเข้ามาข้างในเหรอลงมาติดน้ำแข็งก็โดดสไลด์ฟุบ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 โอ้โหทำไมมันง่ายได้จังวะ
That I should be
มันง่ายได้จังอย่างเงี้ยอะไรเนี่ยนี่แฮหัวตุ้นจริงป่ะครับเนี่ยนะพี่ตุ้นโดนกำราบแล้วต่อไปแฮหัวเอียนมาตายตามพี่เจ้าไปเลยไม่ใช่ตายสิถอยทัพกลับไปซะ เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอกไหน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  นี่ไงแฮเวียนเอ้าเปิดธนูโอ้โหแม่งมีแม่ทัพคนอื่นอีกแป๊บแป๊บแป๊บใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยกดผิดอีกแล้วแต่ดีว่าโดนนะไม่งั้นเราโดนหินทับรอบ มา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  เคาน์เตอร์ติดน้ำแข็งก็โดนหมูโซไปดิอย่า แฮเวียนโอ้จะตายเหมือนกันเหรอจะตายเหมือนกันเหรอจะตายนะเรียบร้อยครับโอ้ทำไมบางจังเลยพี่น้องคู่นี้ ทำไมมันบางอย่างนี้ครับเนี่ย กูปากดีได้แค่ช่วงด่านแรกๆนั่นแหละ ด่านหลังๆนี่กูจะซ่าไม่ออก ด่านแรกๆมันง่ายก็ขอแบบซ่าๆไปแล้วกันมานี่มาดิให้ลุมเลย มากันให้ลุมเลย I have defeated an officer ทันปะวะถูกปะวะ ดูไม่ทันถูก an officer อุ้ยอาวุธนี่ว่ามาอีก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 งัดลากหัวลากหัวคนละเกมกัน ทุบด้วย ชึบหลบ อ้าวช่องว่างมาเลย <laughs> เกิดช่องโหว่พอดีนะมันหันหลังให้เราไง จ้วงก็สแลชอัดหน้าแม่งเลยโอ้โหโคตรจะแบบ perfect เลยประมาณนี้ได้เวลากลับเข้าไปแล้วนะกูสนุกได้แป๊บเดียวแล้วแม่งก็จบแล้ว <laughs> ไปจบด่านกันดีกว่าทุกคน ได้เวลาที่เราจะใช้การ์ดอัคคีแล้วสินะหลบไปพวกเก๊เก้ เมื่อเข้ามาถึงนี้ก็เปิดการนะผมมาไล่พลังอัคคีบรรลัยกันเฮ้ออยู่ไหนอยู่ไหนนี่บล็อกกูด้วยเหรอบล็อกกูเหรอบล็อกกูเหรอ ฟึบ วิหกสยายปีกนี่จ้าไม่ใช่วิหกสิงอกก็มันต้องเป็นพยักนี่หว่า <laughs> อ้าวกดหินไม่ทันแล้วกูกดท่าไม่ตาย ตีแฝดตาย เฮ้ยมันง่ายไปป่าวะด่านแรกอะโห ง่ายมันช่าง easy เหลือเกินนะก็อย่างว่าด่านแรกเดี๋ยวด่านในท้ายน่าจะเฮ้ยอ่านมาอย่า เก็บมาเลย
I was unable to fulfill my duty.
นี่เดี๋ยวเอาไป สุ่มดีกว่าว่าจะได้มาหรือ เปล่าแล้วก็
This battle is pretty much over.
หันหน้า
Well fought, everyone.
เชิดหน้าแอคอย่างหล่อเท่ในการ ใน สุดงอกของเรา
I'm certainly not going to lose in a place like this.
ก็เป็นฝ่ายชนะนั่นเอง ซุนเซฟอร์ส victory
Right!
มันจบแล้ว
It is finished!
มันจบแล้วในศึกครั้งนี้พวกเราฝ่ายชนะโอ้โห โอ้โหซุนเซ็กโดนธนูปักหลังท่านพี่ แข็งใจไว้ท่านพี่ซุนเซ็ก พวกศัตรูมันยังคงตามเราเข้ามาถึงนี่พวกเราต้องพาท่านกลับไปที่ค่ายเราพวกเราในตอนนี้ ตัดฉากแบบนี้อยู่ความว่าไงวะซุนเซ็กตายแล้วเหรอ <laughs> นะ คงตายแล้วมั้งไม่รู้สิ
Well, what do you say?
ท่านมีสิ่งใดที่อยากจะพูดหรือ ไม่
Do you have some plan?
ท่านคงมีจะ บาดแผล ในใจอยู่สิ
We are waiting for you to tell us what to do now that your brother is gone.
พวกเรา กำลังรอว่าท่านจะ ทำอะไรตอนนี้ท่านพี่ของท่านก็ได้จากไปแล้วนั่นไงกูว่าแล้วซุนเซ็กกู ตายเรียบร้อย
We will build our kingdom.
พวกเราต้องสร้างอาณาจักร ของพวกเราเอง
We must strengthen it from the inside.
พวกเราจะต้องแข็งแกร่งขึ้น จากภายใน
That is where we will start.
นั่นคือสิ่งที่พวกเราควรจะเริ่มต้น
So then,
ถ้าเช่นนั้น ข้าจะเป็นผู้ปกป้องรักษาภายนอกเอง
I'll guard the outside.
ขอท่านโปรดไว้ใจข้า ข้ามั่นใจว่าข้าสามารถที่จะอยู่ที่นี่และควบคุมที่นี่ได้ ในขณะที่ท่านนั้นยังคงยุ่งอยู่ที่งอกก
Lu Xun,
ลกซุน
you must be
เจ้าจงระมัดระวังด้วยล่ะ
I have a dream
ข้านั้นมีความฝันที่ข้านั้นอยากจะเติมเต็มมัน และจะไม่มีสิ่งใดมาเปลี่ยนใจของข้าให้หลุดพ้นจากเส้นทางของข้าได้